ปวดขา
โทรศัพท์แบตเบิดละ
มันจะไป
โทรศัพท์เขา
มันก็มาถึง
ทิ้งไปคุณ
เนี่ย
ทิ้ง เป็นยังไงคะ
ปวดขา
เป็นยังคือปวดขา
เหยียบขี้ตม
ได้ปลาจากตัวแล้วรีวิวแน่รีวิวแน่
เวลาแล้ว
รีวิวแน่ในถังนะได้ปลายังไงคะ
ปลาปลากระเพียนปลาเข็ง
รีวิวปลาในถังแน่มีปลายังไง
ปลากระเพียนมักหอย
ไหนโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้คืออะไรคะ
หอย
หอยอะไร
หอยดูด เอ้ยหอยจูบ
อันนี้คืออะไรคะ
ปลากระเพียน
มีอะไรอีก
กระปู
มีอะไรอีกคะ
หมดแล้ว
มีกบไหม
กบไม่มีอยู่ในกบโอ้ยในกบมีกบด้วย
ไหนโชว์กบสิ โอ้โหหน้าเหมือนกบเลย
อบอบ
ไหนขอดูหน่อย โอ้โหหน้าเหมือนคนเลย ป่าในทางดีคะหลายบ่
ปลาในทางหลายอยู่แต่พอ
จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไงอยู่สัน
มันนี่ไงเนาะเป็นอ้วนเลย
<laughs>